ผมกล้าพูดเลยว่า สามสิบ ล้านคนนั้นไม่ยาก และน่าจะทำรายได้เท่ากับหรือมากกว่าปีหกสองด้วยซ้ำไป demand side เราไม่มีปัญหา แต่ supply side เราเนี่ยตอนนี้ก็ยังติดขัดเรื่องเดิมๆอยู่ โรงแรมเล็กเนี่ยถ้าเขาไม่มีใบอนุญาต เขาก็เข้าถึงแหล่งทุนไม่ได้ นี่คือปัญหาอุปสรรคผมกล้าพูดเลยว่านะครับ สามสิบ ล้านคนนั้นไม่ยาก และน่าจะทำรายได้เท่ากับหรือมากกว่าปีหกสองด้วยซ้ำไป ผมมีเหตุผลนะครับที่จะตอบอย่างนี้ หนึ่ง ไทยเที่ยวไทยมากขึ้น ถ้าคุณเปรียบเทียบตัวเลขปีนี้กับปีหกสอง แล้วแนวโน้มที่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ดีมาก พอซีโร่จีนเริ่มเข้ามา แล้วไม่ใช่แค่จีนนะเราให้ไปความสำคัญแต่จีน แต่หลายๆท่องเที่ยวทั่วโลกมั่นใจประเทศไทยต้องยอมรับนะ demand side เราไม่มีปัญหานะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยมันเป็นที่หนึ่งของโลกไม่ยากอยู่แล้วนะครับ แต่ supply side เราเนี่ยตอนนี้ก็ยังติดขัดเรื่องเดิมๆอยู่ หนึ่งเรื่องแรงงานที่ขาด กับข้อสองเรื่องมัคคุเทศก์ต่างๆที่ขาด เพราะแขกเติมมาไวมาก คนตัวใหญ่ก็มีความพร้อม มีฝ่ายไอที มีฝ่ายตลาดแบบระดับโลกที่ชัดเจน มี consult แต่ว่าคนตัวเล็กไม่มีงบประมาณไปทำอย่างนั้นครับ เราเลยบอกว่าต้องสร้างความพร้อม supply side ทุกแง่มุม ด้านไหนบ้าง ถ้าเรามีทุนสักอย่างหนึ่งนะทุกอย่างก็ง่ายขึ้น ทุนเนี่ยทำอย่างไรให้เข้าถึงแหล่งทุน กลุ่มเล็กเนี่ยต้องอย่างไร กลุ่มใหญ่กว่าต้องอย่างไง กลุ่มกลางต้องอย่างไง เอส เอ็ม อี คนตัวเล็กเนี่ย โรงแรมเล็กเนี่ย ถ้าเขาไม่มีใบอนุญาต เขาก็เข้าถึงแหล่งทุนไม่ได้ นี่คือปัญหาอุปสรรคตอนนี้หลายๆอย่างเริ่มปรับตัวอย่างเช่นธกส ไปช่วยเศรษฐกิจฐานรากคือท่องเที่ยวชุมชน โดยการหนึ่งไปสแกนว่าชุมชนนี้ควรจะขายอะไร แพคเกจจิ้งแบบไหน หรือหรือคิดเรื่องโปรแกรมท่องเที่ยวแบบไหนอย่างไรนะครับ มี step สอนเรียบร้อย สอนจนจับปลาเป็น แล้วหาตลาดให้เรียบร้อย แล้วถ้าไม่มีทุนเขายินดีให้กู้เท่าไหร่ก็ได้ โดยดอกเบี้ยถูกมาก ออมสินนะครับ ก็คุยกับสภาท่องเที่ยว เราคุยว่าเป็นไปได้ไหม เอ็น พี แอล หลังจากปีหกสอง ที่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ เอ็น พี แอล เพราะขาดความสามารถในการบริหารจัดการ เพราะโควิด crisis ยกเลิกเขาได้ไหม ให้โอกาสเขาหน่อยได้ไหมวันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่า pain point ประเทศอยู่ที่ไหน การท่องเที่ยวเนี่ยมันเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับทุกกระทรวงทบวงกรม จากขออนุญาตโรงแรมไปขอมหาดไทย อนุญาตมัคคุเทศก์ไปขอกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาที่กรมการท่องเที่ยว มันไม่ one stop service อ่ะ ฉะนั้นผมเลยบอกว่าภาคเอกชนอยากเห็นการท่องเที่ยวเป็นวาระแห่งชาติ นายกนั่งประธาน วันนี้ภาคเอกชนอยากเห็นการกระจายทำงานเป็น cluster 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 อย่างเช่นไม่พูดภูเก็ตได้ไหม พูดเป็น cluster อันดามัน อันดามัน route เลยก็ได้นะครับ จากระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูลเนี่ย หกจังหวัดอันดามัน two weeks what to do there อย่างเงี้ยมันมันต้อง message ใหม่ๆเข้าไปเนี่ยเหล่านี้เป็นต้นที่ภาคเอกชนอยากเห็น แล้วมั่นใจเหลือเกินว่าท่องเที่ยวนี่แหละจะเป็นกลไกพลิกฟื้นเศรษฐกิจประเทศได้แน่นอน